สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกตามเคยนะคะ คลิปนี้นะคะแค่เลจะพาเพื่อนๆมาทำต้มยำหัวปลาแซลมอนค่ะ เมนูที่มีคอลลาเจนเยอะมากเลยนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ วัตถุดิบและส่วนผสมนะคะ แค่เลจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปในหม้อนะคะ หลังจากนั้นใส่เกลือป่นลงไปค่ะ ตามด้วยข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมแดงค่ะ แล้วก็ส้มมะขามเปียกนะคะ แค่เลจะใส่ไปทั้งปั้นแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ต้มให้เครื่องของเราเดือดนะคะ เมื่อเครื่องของเราเดือดดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่หัวปลาแซลมอนลงไปค่ะ ตอนที่เราใส่ไปนะคะ อย่าเพิ่งคนนะคะเพื่อนๆ รอให้น้ำเดือดอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนเลยนะคะ จะทำให้คาวค่ะ จะทำให้ต้มยำของเราคาวนะคะ เมื่อน้ำเดือดนะคะ ถ้ามีฟองอากาศแบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆตักออกให้หมดเลยค่ะ เมื่อเดือดจนปลาแซลมอนของเราสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำพริกเผาลงไปค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่รสดีนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนิดหน่อยค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ เมื่อใส่มะเขือเทศลงไปแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆต้มต่อจนมะเขือเทศของเราเริ่มสุกค่ะ หรือประมาณ ห้า นาทีนะคะ เมื่อมะเขือเทศสุกแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เพื่อนๆใส่นมข้นจืดลงไปค่ะ เมื่อใส่นมข้นจืดลงไปแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆคนเลยนะคะ สักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีก็ปิดไฟได้ค่ะ เมื่อปิดไฟแล้วนะคะ หลังจากนั้นให้ใส่ผักชีฝรั่ง แล้วก็น้ำมะนาวลงไปค่ะ เพิ่มความเผ็ดด้วยพริกขี้หนูตำนะคะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยปรับได้ตามชอบนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ให้เพื่อนๆลองชิมรสดูนะคะ แค่เลจะไม่ใส่น้ำปลานะคะเพื่อนๆ เพราะแค่เลใส่เกลือลงไปแล้วนะคะ เพื่อนๆลองชิมดูถ้าหากว่ายังไม่เค็มนะคะ ก็สามารถเติมน้ำปลาลงไปได้ค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ต้มยำหัวปลาแซลมอนนะคะ เมนูที่มีประโยชน์ มีคอลลาเจนเยอะมากๆเลยค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ